ณอาคารทดสอบ ที่นี่มันสุดยอดไปเลย ที่นี่ต่างจากตึกเรียนลิบลับเลย เหมือนที่เขาลือกันเลย Spirit Weapon อาจารย์เสี่ยวหยาบอกว่า Spirit Weapon เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูนิกายฟานวี เจ้ามาที่นี่ทำไมจูยี่จำที่ข้าบอกคราวที่แล้วไม่ได้หรือ ตัวใหญ่มากเขาเป็นอาจารย์ของที่นี่หรอ ก็คุยกันตั้งหลายเรื่องข้าจะรู้ไหมว่าเรื่องไหนนะถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปเถอะข้ากำลังยุ่งอยู่นะทำไมเขาพูดแบบนั้นกับอาจารย์จูยี่ล่ะ ก็เรื่องหาอาสาสมัครทดลองใช้ Spirit Weapon ไงล่ะ ฮะ นางไม่โกรธด้วย นี่คือหัวหวีห้าว นักเรียนใหม่ปีนี้เขามีสปิริตไหม เด็กคนนี้น่ะหรอ เลเวลแค่11เข้าโรงเรียนมาได้ยังไงกันนะ ไม่อ่อนเกินไปหน่อยหรอ ขอโทษครับ เจ้าไม่เชื่อข้าหรือไงหวีห้าวโชว์ให้เขาดูหน่อยสิ วันนี้ข้าเป็นเสมือนหนูทดลอง2รอบแล้วนะ จ้า รู้สึกเหมือนข้าจะโดนเขากลืนกินเลย น่ากลัวมาก ความสามารถระดับนี้มัน บอกแล้วไงล่ะ แต่มันแค่วงแหวน10 ปีเท่านั้นเองนะ ทำไมล่ะแปลกจัง อาจจะเป็นเพราะจิตวิญญาณภายในตัวเขาหรือมั้ง ข้าว่าพวกเขาคงไม่ได้สงสัยเลยสินะ ไข่ทูมานี่สิ มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่อีกแล้ว ให้เขาไปช่วยเจ้าทดสอบยิงระยะไกลหน่อยสิ ครับอาจารย์ ว่าไงไอ้น้อง ข้าชื่อว่าเหอไข่ถู คนอื่นเรียกข้าว่าไข่ถู เจ้าก็เรียกตามนั้นละกัน ยินดีให้ได้รู้จักครับพี่ ผมชื่อหัวหวีห้าว พี่หรอ เขาเรียกข้าว่าพี่ น่ารักจัง ยินดีให้รู้จักนะน้อง มือเขาใหญ่จัง ให้ความรู้สึกสบายๆด้วย ว้า เท่จังเลย เอาละเอาหวีห้าว มาลุยกันเลย อาวุธกำลังเริ่มทำงานอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมข้าถึงพูดว่าอีกแล้วล่ะ อะ เอาละนะ อี้ตรงป้า ยิงได้ เชื่อวุฒ ปิ้ว ตุ้ม ฟุบ ดูเหมือนข้าจะวืดน่ะ ใช่แล้ว ท่านวืดละ อวีห้าวทักษะของเจ้ามีระยะเท่าไหร่ ยังไม่ได้เรื่องอีกหรอเนี่ย 30 เมตรครับ แบบนี้เองสินะ นี่คือระยะของวงแหวน10 ปี ดูเหมือนจะยังไม่พอแฮะ อาจารย์ฝานอวีครับ ข้าจะลองเพิ่มระยะของสปิริตสอดแนม และสปิริตขึ้นกลางวานดูนะครับ ไม่มีทาง ข้าไม่เคยได้ยินว่าทักษะมันสามารถเพิ่มความสามารถได้นี่นะ จริงๆนะครับ ระยะมันเพิ่มขึ้นมา1 เมตร ตั้งแต่ข้าเริ่มหัดใช้ทักษะนี้ แถมข้ายังคุมมันไม่ได้ทั้งหมดด้วย ข้าว่าข้าน่าจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างของสปิริตสอดแนมได้ด้วยนะครับ ดีมาก หากวันไหนที่เจ้าสามารถเพิ่มระยะจนมากกว่า100 เมตรได้ แล้วเราก็มาหาข้าที่นี่นะ ข้าจะสอนเจ้าใช้ Spirit Weapon เอง ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ ไข่ถู เจ้าพาเขาไปดูรอบๆ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ Spirit Weapon ให้เขาฟังด้วยละกัน ครับผม เอาล่ะไปกันเลย เจ้าคิดว่าทักษะของเขาจะแข็งแกร่งไหม จากที่เห็นร่างกายเขาดูอ่อนแอกว่าเด็กรุ่นเดียวกันนะ ข้าจะดูแลเขาให้เจ้าก่อนก็แล้วกัน แต่ถ้าเขาไม่ผ่านการสอบเข้าข้าก็จำเป็นที่จะต้องไล่เขาออก ฝากดูด้วยล่ะถึงเขาจะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เมื่อทักษะของเขาเติบโตขึ้น มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อข้ามากแน่ๆ ในช่วงเวลาที่ข้าดูแลเรื่อง Spirit Weapon หลายปีมานี้ เรามีปัญหาขาดแคลนผู้ใช้ Spirit Weapon อยู่ นี่พี่ชาย Spirit Weapon มันคืออะไรกันแน่หรอครับ Spirit Weapon นะ ใช้ในการโจมตีด้วยพลังอันมหาศาล มีทั้งแบบระยะประชิดและระยะไกล ยิ่งอาวุธแกร่งมากแค่ไหนก็ยิ่งกินพลังวิญญาณมากเท่านั้น อี้ตงป้านะเป็นอาวุธที่พวกอาจารย์ช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะพูดได้ว่าเป็น Spirit Weapon และ Spirit Ammo ใช้พลังวิญญาณเพื่อยิงลูกระเบิดออกไปเท่านั้นจึงกินพลังน้อยมาก ความรุนแรงของมันน่าจะมากกว่าการโจมตีธรรมดาถึง10 เท่าเลยนะ แต่มันมีปัญหาเรื่องความแม่นยำนะ เลยต้องหาตัวช่วยเพื่อให้ยิงได้ดีขึ้น แถมวัตถุดิบในการสร้างกระสุนก็แพงด้วย ปกติแล้วอาจารย์ไม่ให้ข้ายิงหรอกนะ เอาบีห้าวไปกันได้แล้ว พยายามเข้าละไอ้น้อง ถ้าได้เจ้ามาเป็นรุ่นน้องข้าคงจะดีไม่น้อยเลยละข้าต้องไปแล้วข้าดีใจมากที่ได้พบกับท่านนะครับ ถ้าเจ้ามาเป็นศิษย์ของเฟิงอวีในอนาคตเจ้ารุ่งโรจน์แน่ แต่ในกรณีที่เจ้าจะเรียนที่นี่ได้อะนะ ในอนาคตอาวุธของอาจารย์เฟิงอวีต้องสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงแน่ๆ ครับ การเป็นลูกศิษย์เขาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับ Spirit Weapon นั้นถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ แต่อย่าเพิ่งไปตั้งความหวังเลย ข้าต้องผ่านการสอบไปให้ได้สักก่อน แต่ปัญหาตอนนี้คือข้าไม่มีตังค์ ถ้าข้าหาทางออกไม่ได้หรอก็จอก ให้ผู้นำนิกายช่วยเหลือเจ้าเรื่องเงินค่าข้าวเอง อาจารย์เสี่ยวหยาท่านอ่านใจข้าได้หรอครับ ด้วยความสามารถของเจ้า ถ้าเจ้าไปขายปลาย่างหน้าโรงเรียนแล้วก็ต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน ข้าเตรียมของที่จำเป็นไว้แล้วล่ะ ขายปลาตัวละ5 เหรียญ เจ้าจะได้กำไรตัวละ3 เหรียญ ถ้าวันนี้ขายได้สัก20 ตัว ก็น่าจะมีเงินพอใช้แล้วล่ะนะ ขอบคุณที่แนะนำนะครับ ข้าจะลองดู แต่ที่สำคัญคือ เจ้าต้องให้ปลาย่างข้าด้วยทุกครั้ง นี่สินะเป้าหมายของนาง ไม่มีปัญหา ข้าเข้าใจแล้วครับ งั้นเอาไว้ข้าจะแวะไปหาเจ้านะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยเย่ ผู้นำนิกายนี่ช่างฉลาดจริงๆ <laughs> อาหมี่ห้าวใช้เวลาหลังอาหารเที่ยงไปกับการฝึก เอ๋ดูเหมือนพลังเมียของข้ามันจะเพิ่มขึ้นนะ หรือต้องค่อยๆทำเป็นวงรอบๆน่ะ ดูเหมือนข้าจะพบวิธีจัดการพลังวิญญาณแล้ว ไว้ค่อยลองคราวหน้าก็แล้วกัน เอ๋เออ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ บอกข้ามานะอาหมี่ห้าวว่าสปิริตของเจ้าคืออะไร เจ้าเห็นของข้าแล้วคราวนี้เจ้าต้องบอกข้ามั่ง สปิริตของข้าคือสปิริตสายอสูร Spirit Eye น่ะ ข้าเลยสามารถทำนายการเคลื่อนไหวและหลบเจ้าได้เมื่อวันก่อนไงล่ะ สปิริตอสูรงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย รีบไปเถอะข้าว่าเราไม่ควรไปคลาสของอาจารย์จูสายนะ อาจารย์จูน่ะมีฉายาด้วยนะ ได้ข่าวว่านางค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรเลยล่ะ สปิริตของเจ้าเรียกว่าอะไรงั้นเหรอหวังตง ผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงน่ะ เป็นผีเสื้อที่งดงามที่สุดถ้าเทียบกับของเจ้าแล้วก็หายากกว่าหน่อยละนะ ข้าเห็นเจ้ามีวงแหวนที่สองเป็นสีม่วงนี่นะ เจ้าทำได้ยังไงกันนะ ความลับน่ะบอกไม่ได้หรอก ระหว่างทางอวีห้าวก็เล่าเรื่องที่อาคาร Spirit Weapon ให้หวังตงฟัง ว่ายังไงนะ ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม เจ้าสามารถแชร์มุมมองให้คนอื่นได้ด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้ว ข้าอยากเห็นอ้าโชว์หน่อยสิ ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ฮะ ว้าว เป็นทักษะที่สุดยอดอะไรขนาดนี้ จริงสิ ลองคุมพื้นที่หน่อยดีกว่า ฟุบ สามารถเปลี่ยนระยะมุมมองได้ด้วย น่าสนใจจริงๆ ข้าทำได้ แต่มันกินพลังวิญญาณเยอะมาก ข้ารักษามันไว้ได้แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ฟุบ เป็นอะไรนะอวีห้าว เอ๋อย่าทำให้ข้าตกใจสิ ข้าแค่ใช้พลังวิญญาณมากเกินไปหน่อยน่ะ เจ้ากะระยะเมื่อกี้ได้ไหม ว่ามันไกลเท่าไหร่น่ะ ประมาณ 60 เมตรได้มั้ง สำเร็จแล้ว ข้าจะสอนเจ้าใช้ Spirit Weapon เอง ดูเหมือนว่าจะยังพอมีหวัง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าทำสำเร็จ แต่คราวหน้าข้าจะทำให้ดีขึ้นอีก เจ้าทำได้อย่างกับคนบ้าเลย ทักษะนี้มันกินพลังมากหรอ ไม่หรอก ข้าแค่ร้องห้าใหม่น่ะ รีบไปเถอะเดี๋ยวจะสาย ดูเหมือนทุกคนจะมากันครบแล้วนะ หวังตงก้าวออกมา ครับ เนื่องจากเจ้ามีสปิริตที่แข็งแกร่งที่สุดในชั้น ข้าขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นหัวหน้าห้อง แต่ตำแหน่งนี้ไม่ถาวร สามารถมีคนชิงไปจากเจ้าได้ครับ หัวหน้าห้องหรอ เหมาะกับเราจริงๆ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ส่วนการเรียนวันนี้ทุกคนเห็นนั่นไหม พวกเจ้าต้องสวนมัน แล้ววิ่งจนกว่าจะหมดเวลา นี่มันหนักประมาณ 15 กิโลเลยนะ หนักจัง ผู้หญิงต้องใส่พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย ทักษะข้ามันมีเอาไว้ support นะ เอ้ย ข้ามองทุกคนในชั้นเท่าเทียมกัน คิดว่าศัตรูจะสนหรอว่าเจ้าจะเป็นผู้หญิง หรือเป็นสาย support นะ พวกมันจะโจมตีคนที่อ่อนสุดก่อน ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ ขอบอกอีกครั้ง ข้าสามารถไล่ใครในคลาสออกก็ได้ ไม่มีทางอะไรนะ ใครได้ที่โหล่ต้องถูกไล่ออก วิ่งเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ปีศาจแห่งฤทธิ์อีกแล้ว ตึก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 ข้าจะไม่ยอมโดนไล่ออกหรอกนะ เร็วเข้า แย่ละสิ ถ้าพูดถึงคนที่ร่างกายอ่อนแอที่สุดก็คงไม่พ้นอวีห้าวที่เลเวลแค่ 11 แน่ๆ ถ้าไม่วิ่งให้เร็ว เขาต้องได้ที่โหล่แน่ อะไรนะ ไปอยู่ที่โหล่แล้วเหรอ วิ่งช้ามาก นี่เจ้าไม่รีบเลยหรือไง คิดอะไรของเจ้ากันแน่นะ หรือว่าเจ้ายอมแพ้แล้วงั้นเหรอ ฮะ ฮะ ข้าน็อกรอบมา2รอบแล้วนะ ทำไมเขายังวิ่งช้าอย่างนี้อยู่อีกเนี่ย เร็วเข้าสิ แม้ข้าจะถูกใจเจ้า แต่เจ้าก็สามารถโดนไล่ออกได้อยู่ดีนะ พวกเจ้าต้องวิ่งไปจนกว่าจะหมดคาบ ใครได้รอบน้อยที่สุดจะต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียน ยายแม่มดแก่เอ้ย คนอื่นเริ่มร่วงกันไปหมดแล้ว เป็นไงบ้างยังพอวิ่งไหวไหม ให้ใส่เกราะที่หนักกว่า 15 กิโล แบบนี้มันบ้าชะมัด แต่ที่ข้ากังวลที่สุดน่ะก็คือ คนที่เลเวลน้อยที่สุด แถมยังวิ่งช้าที่สุดในห้องอีกด้วย เฮ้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 ข้าจะไม่ไหวแล้ว สายตาเริ่มพร่ามัว แถมร่างกายก็เจ็บปวดไปด้วย อย่างกับถูกไฟเผาทั้งเป็นเลย ข้าใช้พลังวิญญาณไปจนหมดแล้ว ข้าทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ฟิงข้ามาถึงขีดจำกัดแล้ว ไม่ได้ข้าจะมาหล่อแหละไม่ได้ข้าจะต้องไปต่อ อ๋อนี่มันอะไรกันเอ๊ะความอบอุ่นนี้เหมือนพลังจะมาจากส่วนท้องรู้สึกดีสุดๆไปเลย นี่คือผลลัพธ์ของวิชาลับแห่งสวรรค์กันสินะพลังมันค่อยๆซึมซับเข้าไปในเส้นพลังของข้าทีละนิดทีละนิด ข้าสามารถดูดซับมันมาเป็นของตัวเองได้ทีละนิดทีละนิด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะสามารถใช้วิชาลับได้ทั้งที่ไม่มีสมาธิขนาดนี้แถมยังได้ผลดีกว่าตอนปกติอีกด้วยดีละต้องเพ่งจิตไปที่วิชาลับแห่งสวรรค์อวีห้าวไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขาได้สร้างวิธีใช้พลังของวิชาลับแห่งสวรรค์ขึ้นมาใหม่แบบกระทันหันแม้แต่ผู้ก่อตั้งอย่างถังซานก็ยังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนด้วยพลังของสปิริตสายพลังจิตและพลังวิญญาณทำให้เขาสามารถค้นพบหนทางใหม่ๆได้ ตั้งแต่ถังซานส่งต่อวิชานี้มาในหมื่นปีมานี้ก็ไม่เคยมีใครถึงระดับนี้ได้นอกจากอวีห้าวเพียงคนเดียว การเลื่อนขั้น ฟิงการเลื่อนขั้นสำเร็จได้เพราะอวีห้าวมีจิตวิญญาณอันไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด1 ชั่วโมงต่อมา เหลืออีก9 คน อวีห้าวยังคงสามารถไปต่อได้ทั้งที่ถึงขีดจำกัดแล้วแท้ๆด้วยพลังวิญญาณและร่างกายที่อ่อนแอขนาดนั้นเขาไม่น่าจะฝืนวิ่งต่อไปได้แล้วนี่นา อะ ทุกคนร่วงกันไปหมดแล้วข้าเองก็ขยับแทบไม่ได้แล้วเหมือนกัน หาฟุบ อึก ตึกตึกอวีห้าวยังวิ่งต่อได้อีกงั้นเหรอ ดูเหมือนหมอนั่นจะอ่อนที่สุดนะเลเวลแค่11เองนี่นะเขาวิ่งช้ากว่าคนอื่นละมั้งเลยยังไม่ร่วงนะ ข้าอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดแต่เพื่ออยู่ในโรงเรียนนี้ต่อไปข้าจะเป็นคนที่พยายามให้มากที่สุดเพื่อความปรารถนาของท่านแม่ยังไงข้าก็ต้องไปต่อให้ได้ท่านแม่ท่านแม่ ฮ่าฮ่าหมอนั่นโง่หรือเปล่าตึกตึกตึกหมอนั่นจะวิ่งไปต่ออีกงั้นหรือฟุบฟุบ ฮึบ ฟุบตึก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  ฮะฮะข้าไม่ยอมให้เจ้าเปล่งประกายอยู่คนเดียวหรอกนะตึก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 ฟุบฟุบฟุบ ฮะฮะฮะ ฮะฟุบ ทุกคนได้กำลังใจจากเขาเด็กคนนี้ผลลัพธ์ของห้องนี้น่าประทับใจมากเฮ้ยวิ่งเสร็จสักที เฮ้ย เจ้านี่แปลกคนจริงๆเจ้าอ่อนแอกว่าข้าแท้ๆแต่พลังใจเจ้ากลับมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> ฟุบ ฮะนี่มันสปิริตนี่นาพฤกษาแห่งชีวิตนี่เป็นหนึ่งในสปิริตพืชที่ทรงพลังที่สุดเลยนะหรือว่าคนคนนั้นจะ สปิริตเซนอาจารย์จูใจดีจริงๆไปหาคนมาฟื้นฟูกำลังกายให้เราดีกว่า สุดยอดเลย แป๊บเดียวก็รักษาเราทุกคนได้แล้ว เป็นบุญตาจริงๆ พละกำลังของข้าฟื้นกลับมาแล้ว ข้าขยับได้แล้ว ความอบอุ่นมันแล่นไปทั่วเส้นพลังของข้า ดูเหมือนการออกกำลังกายวันนี้จะช่วยเพิ่มพลังได้มาก เพราะอวีห้าวทุกคนจึงไม่ผ่านการทดสอบนี้ ความจริงข้าควรจะลงโทษพวกเจ้าทุกคน แต่ว่า ข้าได้เห็นแล้วว่าพวกเจ้าได้รับกำลังใจจากอวีห้าว วันนี้จะไม่มีใครถูกไล่ออกแม้แต่คนเดียว หวังตรงมานี่ครับ เจ้าเป็นหัวหน้าห้องที่คิดถึงแต่ตัวเอง ไม่เคยแนะนำเพื่อนๆ และเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเลย ต่อไปนี้จะไม่ใช่หัวหน้าห้องอีกต่อไปแล้ว หัวหน้าห้องคนใหม่คืออวีห้าว เอ๋ข้าหรอ หากมีใครมาต่อแยเขา เจ้าต้องเป็นคนจัดการ เข้าใจไหมหวังตง เอ๋เจ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่ใช่แค่เสียตำแหน่งไปเท่านั้น แถมยังต้องเป็นบอดี้การ์ดให้เจ้าอีกด้วย ข้าจะให้เจ้าทำความสะอาดหอไปทั้งเดือนเลย เลิกเรียนได้อวีห้าวขอบคุณมากนะหัวหน้า เยี่ยมไปเลยที่ไม่มีใครโดนไล่ออกน่ะ เย้ <laughs> เย้เย้ อาบน้ำอุ่นๆนี่มันดีจริงๆเฮ้แต่ความอบอุ่นก่อนหน้านี้ค่อยๆจางไปแล้ว ดูเหมือนมันจะออกมาตอนที่ข้าถึงขีดจำกัดสินะ ดีจริงๆที่อาจารย์จูให้สวมก่อนอะคราวหลังข้าต้องออกกำลังกายบ้างเสียแล้วสิ เสี่ยวห้าวเฮ้ข้านัดกับเสี่ยวหยาว่าจะไปขายปลาย่างนี่หว่า ลืมไปซะสนิทเลย ไปเดี๋ยวนี้แหละครับอาจารย์เสี่ยวหยา ต้องรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วสิ เร็วเข้าเร็วเข้า เอ๊ะ อาจารย์เสี่ยวหยาอะ หืม ฟิง เอ๊ะ เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ยอวีห้าวทำไมไม่เคาะประตูก่อนเข้ามาฮะ โทษทีนะ มีคนมาหาน่ะ ข้ากำลังรีบ ตึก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  อุ้ยฮึกอึก เจ้าบ้า